อุ๊ย กองเลง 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 เดี๋ยวค่ะ เติมน้ำหน่อย โอ้ ลืมซื้อเกลือ ลืมซื้อเกลือ พรุ่งนี้ก็จบเลย อุ๊ย <laughs> คุณนุ้ย สวัสดีค่ะ แม่นิว น้องดา สวัสดีค่ะ อุ้ย ลืม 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 ขอโทษค่ะ ขอโทษ ตั้งแล้วก็ลืม <laughs> ตั้งแล้วลืม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ แม่น้อง จุกกู้ จุกกู้ คุณน้องนุ้ย น้องนุ้ย น้องดา แม่นิว ขอบคุณค่ะ มาสักแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยว พอได้อันนั้นนิดๆหน่อยเนาะ พอ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเนาะ ตั้งหม้อไว้ก่อน เดี๋ยวย่าจะโขลกปลานะ จุกกู้ จุกกู้ ตีนไก่ต้มไว้เมื่อวานละ เมื่อวานเย็นเนาะ เดี๋ยวอันนี้ย่าก็จะโขลกปลาซะหน่อยก่อนนะ ชุบ โขลกปลาซะหน่อย ปลานิล ปลานิลก็แกะเรียบร้อยแล้ว เราก็มาโขลกใส่ซะหน่อย อัศจรรย์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีคุณปู่ ปู่นั่งเด็ดพริกใหญ่เลยน้องดา คุณอัศจรรย์ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านเลยนะคะ จ้า แม่น้อง ทำน้ำยาป่าค่ะน้องดา ขนาดย่าใส่แว่นตานะ หาก้างนะ ยังตกค้างอีก จ้า แม่นิว เลดี้จังเนาะ ขอบคุณนะคะ ย่ายังไม่ได้ปั่น พี่นิวสบายดีก่อเจ้า นี่ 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 อันนี้ย่ายังไม่ได้ปั่น เดี๋ยวค่อยเอาไปปั่นเนาะ จะปั่นเอา ปั่นพอ ใส่ถุงนั่นแหละ เดี๋ยวเอามาล้าง วันนี้น้องดาได้อะไรกินเนาะวันนี้ นี่ อันนี้ปลาเนาะ เพราะว่าน้ำเราก็อันนั้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันเป็นน้ำต้มปลากับน้ำปลาร้านะ น้ำที่เราต้มปลานะ น้ำต้มเครื่องสมุนไพร นี่เราก็จะใส่ปลา เดี๋ยวจะเอาพริกปั่นสักแป๊บหนึ่งนะ คุณเสน่ห์ คุณเสน่ห์ สบายดี คุณเสน่ห์ เสน่ห์ ขอบคุณนะคะ ใครมีธุระอะไรก็จอดทำงานได้เลยนะ แป๊บเด้อ พี่สาวพีทแอนดา จากเลลี่จางนะคะ คุณยาย คุณยายจ๋า วันนี้ย่ามาไวนะ วันนี้ย่าก็เลยว่า รีบขึ้นซะก่อน อะไรสัก 20-30 นาทีเนาะ ก็จะได้ แล้วคราวนี้ก็จะได้ไป ปั่นแป๊บนะคะ ขออนุญาตปั่นแป๊บนะคะ อาจจะเสียง <coughs> อุ๊ย อาจจะเสียงดังนิดนึง ดูเครื่องปั่น ขอบคุณนะคะ นี่เราก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือนะคะ เดี๋ยวก่อน น้องชื่นใจดี ทักทายน้องนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ปะกั๋นใหม่เน่อเจ้า เจ้า คุณอัศจรรย์ ปะกั๋นใหม่ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณตี้แวะมาทักทาย แล้วก็กดเลิฟเด้อ ขอบคุณจัดนักเด้อ ขอบคุณจัดนักจัดหลาย โอเค โอเค นี่นะคะ เราก็จะใส่ลูกชิ้น คุณพรไพศาล สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ใส่รสดีซะหน่อย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พอ น้องหมา น้องหมาเขาเห่าเสียง เขาเปิดเพลง เขาเปิดไอ้ประกาศ พี่กายสวัสดีค่ะ อ้นอ้นสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวย่าใส่อันนี้หยิบ อันนี้แป๊บนึง <coughs> บาง สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ย่ามาทำน้ำยาป่า น้ำยาป่าปลานะปลา แล้วก็ใส่ตีนไก่ อันนี้ย่าจะใส่ไม่หมดนะ เพราะว่าจะไปใส่ แกงด้วย มาดูแกงน้ำนิ่งกันครับ โอเค <laughs> แหมคุณเสน่ห์ <coughs> มาดูแกงน้ำนึ่ง เอ้ยน้ำนิ่งอะไร <laughs> มาดูแกงน้ำนิ่งใช่ไหม ค่ะ คุณเสน่ห์ อุ้ยตีนไก่มันติดกันเนี่ยจะได้ ตอนนี้เนี่ยจะได้ตีนไก่มันติดกัน เดี๋ยวมันกระเดือดแล้วนะ แป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> คุณเสน่ห์ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเด้อ จอด จ้า บาง ขอบคุณค่ะ บาง บางมีธุระก็ทำได้เลยนะ ขายของเลย ยังกินข้าวยัง บางเขาก็จะขยันมากเลยนะ บางอ่ะ เขาก็ตื่นเช้าเนาะ ขายกาแฟต้มน้ำ ทอดปลาแป๊บจ้าบาง ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม สักครู่สักครู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สักครู่เด้อย่าจะเอาเท้าไก่ใส่ก่อน เพราะว่าย่าต้มไว้เมื่อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ไง มันก็เลยติดกัน มันก็เลยติดกันเนาะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ ให้เดือดแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวย่าจะเดี๋ยวกัน พริกใบมะกรูดเหรอ มาซีสวัสดีค่ะ น้องมาซี เรียกน้องมาซีดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะมี พริกขี้หนู พริกจินดา พ่อบ้าน พ่อบ้านหมอกหายหมดยัง หมอกควน ควนหมอก แต่บ้านย่าเนี่ยที่ปลวกแดงเนี่ย ส่วนมากจะเป็นหมอกควนไอ้หมอกควนนะ แต่ฝนก็ตกอยู่แต่ หมอกก็มีแล้วคันนี้มันควนก็เยอะ ที่ย่าน่ะ เพราะมันโรงงานเยอะเนาะ ยายอลิส ยายอลิสค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ FC ที่อยู่ข้างบนใครมาแล้วก็อย่าลืมกด love ให้ย่าด้วยนะคะ พริกช่วงนี้ก็เริ่มลงมามั่งแล้วเนาะพริกจินดาเนาะเนี่ย เมื่อช่วงปีใหม่โลละ200โลละ200 220 230ตอนนี้ลดมา เหลือ โลละ150ก็ยังพออันนี้ได้อยู่แต่ก็ยังแพงอยู่ <laughs> ให้ดีก็ลดลงมาอีกหน่อยก็ดีเนาะ แม่บายไม่ได้ไปถ่ายนกเลยย่าอากาศ ครึ้มมากใช่ไหม ชื้นมากอ๋ออากาศชื้นมาก อ๋อ มันสายแล้วก็ยังแต่ที่นี่ก็ยังครึ้มๆนะพ่อบ้าน ที่ย่า ยังครึ้มๆอยู่เลย เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแต่วันนี้ไม่แน่นะอาจจะตกเยอะก็ได้ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกก็ตกไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ใส่พริกไปเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ รอให้น้ำเดือดก่อน นี่เราก็ใส่เข้าไปมันจะได้หอม เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน รอชมนกค่ะพ่อบ้านรีบไปค่ะ <laughs> ไอ้น้ำเกาะขนตาเปียกหมดโหนี่ขนาดแบบว่ามันเป็นแค่อันนี้เนาะพ่อบ้านเนาะเป็นแค่หมอกแบบอันนี้นะถ้าแบบต่างประเทศนี่นะโอ้ยเราเอานี่อยู่ยากกันนะเนี่ยเนาะ อยู่ยากเลยนะ ขนาดพ่อบ้านไป ดูซิน้ำค้างนี่โอ้โห นึกถึงสมัยเป็นเด็กเลยอะไปไร่ไปนานี่น้ำค้าง เต็มไปหมดอะ เดินนี่ เปียกหมดอะ ขากางเกงเนาะ เกาะเฉพาะ <laughs> เกาะเฉพาะขนตาแหมคุณเสน่ห์ค่ะ คุณเสน่ห์คุณเสน่ห์ คุณหญิงยายเจ้าสวัสดีเจ้า อาปูหันนี่ เดี๋ยวด้วยนี่ หันเนี่ย พอ จะเอาไปใส่ หันปะนี่เด้อถ้วยนี่เด้อ สวัสดีตอนเช้าเจ้า
นี่เหรอ
หั่นเลย เออนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้า เกาะเฉพาะขนตา พ่อบ้านบอกว่าเกาะขนตาก็พอละอย่าเกาะอย่างอื่นเลยบอก เกาะอย่างอื่นแล้วมันยุ่งอีก จะปิดก็เดี๋ยวเขาบอกว่าทำอะไรนะเห็นแต่หม้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม พอดีผมนุ่งกางเกงครับ <laughs> คิดอะไร คิดอะไรกันเนี่ยคิดอะไรกัน แต่พูดถึงว่า น้ำตกลงมาก็ดีเหมือนกันนะ พูดถึงบางครั้งมันก็ทำให้เราเย็นได้เนาะ ไม่ต้องร้อน ฝนตก อากาศครึ้มก็ดีกว่ามาร้อนนะ พอเจอหน้าร้อนเมษานี่ โอ้ย เหนื่อยใจเลย รอหน่อยนะคะ รอหน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวย่าจะเอาอันนี้แช่ไว้ก่อน ซื้อถั่วงอกมา ถั่วงอกอันนี้มาไว้กินกับขนมจีนเนาะ มันว่ามีหลายเจ้านะ อันนี้ตาไผ่คู่ มีอะไรหลายเจ้าด้วยนะ นี่ย่ามา อันนั้นเวลากับขนมจีนเนาะ เดี๋ยวต้องเอาไปแช่น้ำก่อน ไปแช่น้ำล้างน้ำไว้ก่อน ขอบคุณคุณพรไพศาลด้วยนะคะ ขอบคุณน้องดา ขอบคุณยาอารีฟ แล้วก็น้องนุ้ย แม่น้อง เดี๋ยวย่าล้างอันนี้แช่ไว้แป๊บหนึ่ง ย่ายังเอาถั่วอะไรนะ ถ้าช่วงนี้นะ เราทำอะไรเราต้องล้างให้ดีนะ ย่าเอาถั่วเอากะหล่ำอะไรเนี่ย แช่เบกกิ้งโซดาไว้ แช่เบกกิ้งโซดาไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยล้าง เดี๋ยวเอาเปลี่ยนก่อน เพราะว่าช่วงนี้ถ้าเราล้างไม่ดีเนาะ ยามันเยอะ น้องกา น้องกา มา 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 คุณหญิงมา มากิ๋นขนมเส้นตวยกั๋น วันนี้ย่าทำแต่เมนูขนมเส้น แต่ว่าทำขนมบ่าฟักกิ๋น เดี๋ยวเสร็จอะหยังว่างๆ ย่าถึงจะต่อคลิปบ่าฟัก ไอ้ฟักแฟงอะ ลำขนาด <laughs> อันนี้ย่าเอาล้างก่อนนะ ล้างแล้วก็ค่อยแจ้ถังไว้นะ ถ้าหากว่าแจ้น้ำมันจะอันนี้เนาะ อึ๊บ ว่าจะทำน้ำยาอันนั้นก็ลืม ยังบ่ได้ปั่น เจ้า เดี๋ยวมันจะเสียงดังเนาะ เพราะว่าเอาเป๋นอย่างๆ ไปก่อน มันดัง เดี๋ยวเปิ้นจะหนวกหู แป๊บเด้อ แป๊บเด้อ เดี๋ยวก็แล้วละ เดี๋ยวก็แล้วละ จอดไว้นะคะย่าจ้าจ้าน้องกาเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักแป๊บย่าก็จะลงแล้วเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวพอน้ำยาป่าเสร็จย่าก็ลงแล้วทำงานเลยน้องกา ก่อนเด้อ เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว ย่าจะลงแล้วยังไม่ลงเลย เมื่อวานนะเมื่อวานนะ <laughs> ที่แม่บายมา มันหมุนตอนไหนไม่รู้มันหมุนเพราะว่า สงสัย ไอ้นั้นลองไปปิดเน็ตอันหนึ่ง มันก็ยังหมุนเลยลงลงแล้ว กำลังกำลัง กำลังแต่ยังไม่ได้ลงเข้าบ้านกำลังเฉยๆ กำลัง <coughs> ขอบคุณนะคะ ก่อนเด้อ อืม ตีนไก่ตีนไก่ จ้าแม่บายขอบคุณค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่ง อืม คนมากเดี๋ยวตีนเละ อย่าชิมก่อน จืดจ้ะ จืดจ้ะ เติมอะไรนะ ตัดน้ำตาลนิดนึง เดือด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  นี่ โอเค นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ใส่มะกรูดอีกสักหน่อย เพราะว่าทุกอย่างมันสุกแล้วนะ เดี๋ยวย่าจะใส่อันนี้สักหน่อย นี่ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ อุ๊ย ตกใจทุกทีเลยเวลาปิดแก๊ส นี่นะคะ ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าตีนไก่ ยาป่าปลานะคะ นี่ ขอบคุณค่ะ เคแปลว่าอร่อยครับ ใช่ ขอบคุณน้องกา ขอบคุณคุณเสน่ห์ แม่นิว คุณหญิง แล้วก็คุณพรไพศาล แล้วก็แม่บาย น้องดา แม่น้อง พ่อบ้าน ยายอลิส คุณยายเจอา พี่ไก่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณยายเจอา ส่งด่วน ส่งด่วน ได้ค่ะ ไม่ได้ไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบนทั้ง 46 ท่าน แล้วก็ 16 ไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้นะคะ น้องนุ้ยด้วย น้องนุ้ย น้องนุ้ย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยายอลิสด้วย ขอบคุณค่ะ แกงน้ำยาวิญญาณไก่ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ